สวัสดีจ้าทุกคน ช่องแอดลำเพลินออฟฟิเชียล มื้อนี้แอดสิพาทุกคนไปเบิ่งน้องฮักแพงอีกแล้ว ตอนนี้น้องฮักแพงเพิ่นก็แต่งตัวแล้ว แล้วเพิ่นก็ออกมาแล้ว เพิ่นสิรอขึ้นเวทีแล้ว เดี๋ยวแอดสิพาทุกคนไปเบิ่งเลยเด้อว่าน้องสิใส่ชุดหยัง ป๊าด มื้อนี้น้องใส่ชุดสีม่วงเด้อทุกคน มื้อนี้น้องใส่ชุดสีม่วงมะปราง สีม่วงหยังก็บ่ฮู้แด่ เดี๋ยวเฮาว่าสีม่วงมะปรางไปก่อน งามขนาดเลย เดี๋ยวแอดสิซูมให้ทุกคนได้เบิ่ง นี่ ตอนนี้น้องก็มาไหว้พระ หลังจากที่น้องไหว้พระแล้ว แล้วน้องก็ไปขึ้นเวทีรอ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 22 นาฬิกา 55 นาที น้องก็ใกล้สิขึ้นเวทีแล้ว ป๊าด จักมีดอกไม้ดอกหยัง อันนี้ก็จะเป็นหางกระโปรงน้องเนาะ อันนี้หางกระโปรงน้อง ไปรอใส่ที่ไฮดรอลิกเด้อทุกคน น้องสิใส่ตอนนี้บ่ได้ เดี๋ยวมันสิล้ม จะมีพี่ไอซ์ไปรอใส่ให้อยู่ที่ไฮดรอลิก ตอนนี้น้องก็สิเดินทางไปไฮดรอลิก ก่อนที่จะเดินทางไปไฮดรอลิก น้องสิมีถ่ายรูปบ่มื้อนี้ เดี๋ยวเฮาสิรอลุ้น เฮาสิรอลุ้นว่าน้องสิได้ถ่ายรูปบ่มื้อนี้ ตอนนี้ครูเอก็เอาสร้อยกำไลมาใส่ให้น้อง ตอนนี้ครูเอก็ ครูเอเนาะ เว้าผิด ตอนนี้ก็ ตอนนี้ทีมผู้อยู่เบื้องหลังก็เก็บงานเก็บความเรียบร้อยน้อยนึง ก่อนจะขึ้นเวทีก็เช็คความเรียบร้อยก่อน ระหว่างที่รอพ่อแหลมเราก็มาขอถ่ายรูปกับอีหล่าฮักแพงนี่ ปิ้นไปปิ้นมาอยู่ สะออนอีหล่าฮักแพงงามขนาดเลยทุกคน พ่อแหลมก็อยากมาถ่ายนำลูก ตอนนี้ก็เป็นเพลงบอสอยู่ น้องฮักแพงสิต่อจากบอส หลังจากบอสจบแล้ว บอสโจจบแล้วก็น้องฮักแพงขึ้นต่อเลย ถ้ามื้อใดน้องโซเฟียมา น้องโซเฟียก็ไปต่อพี่ฮักแพงแล้ว และก็จะเป็นส่งท้ายด้วยน้องอุ๋งอิ๋ง ปิดท้ายด้วยน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ นี่ อันนี้ก็เป็นหางมันเนาะทุกคน หางไว้ไปใส่บนเวทีเนาะ ใส่ตอนนี้บ่ได้เดี๋ยวมันสิล้ม โอน อันนั้นก็แดนเซอร์ แดนเซอร์กับเจ้ารอขึ้นเพลงบอสเนาะ นี่ ตอนนี้ก็มีพ่อแม่ FC มาขอถ่ายรูปกับน้องเด้อ พ่อแม่ FC ก็มีแต่คนน่าฮักน่าฮักเนาะ สะออนที่ฮักแพง อีหล่าฮักแพง ตอนนี้เราสิไปส่งน้องอยู่ไฮโดรลิกเด้อ หลังจากส่งน้อง บางมื้อก็บ่ได้ไปส่งน้อง เพราะว่าแอดต้องมาแต่งตัวขึ้นเพลงของน้องเอง มีแต่จะวิ่งมาทันอยู่ทุกคน นี่ตอนนี้ก็แอดคิดว่าน้องสิไปไฮโดรลิก ที่จริงน้องยังบ่ได้ไปไฮโดรลิก น้องสิไปแต่งตัวก่อน แต่งตัวยังบ่ทันแล้ว อันนี้ก็หัวศรีสะเกษเพชรบ้านแพง ป๊าด มื้อนี้ได้มาลัยหลายแท้ มื้อนี้น้องฮักแพงได้มาลัยบักหลายๆ เด้อทุกคน สะออนวาสนา แข่งเฮือแข่งพายแข่งได้ แข่งวาสนาแข่งบ่ได้เด้อทุกคน แต่ละคนเฮ็ดบุญมาบ่เท่ากัน บางคนบุญหลาย บางคนบุญน้อย บางคนก็บ่เฮ็ดบุญ มีแต่บาปกับบาป บางคนก็ได้ พี่ไอซ์ก็ดูแลดีดี พี่ไอซ์ก็ได้ คอยซับคอยนั่นคอยนี่ให้น้องตลอด อันนี้ก็ยายเวอร์ตลก 100 ล้าน แม่เวอร์ ลาวเฮ็ดดีดี แม่เวอร์ตลกตลกได้แม่เวอร์เนี่ย อันนี้ก็เป็นแม่เนาะของน้องฮักแพงเนาะ ลาวสิเอามาลัยไปให้ คล้องให้น้องฮักแพง ตอนนี้แอดก็สิขอตัวไปแต่งตัวก่อนเด้อทุกคน เอาไว้น้องอุ๋งอิ๋งออกมาแล้วแอดก็สิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งอีก ตอนนี้น้องฮักแพงก็สิขึ้นแล้ว แอดก็มาแต่งตัวแล้วนี่ เพื่อนๆ แอดก็มาแต่งตัวก่อนแล้ว เดี๋ยวแอดสิมาแต่งตัวก่อนเด้อ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่